นักศึกษาแพทย์ปีหนึ่งต้องเรียนอะไรกันบ้างเอ่ย JanYourDiary JanYourDiary สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง JanYourDiary นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องวิชาที่เราเรียนในตอนปีหนึ่งเนาะ อย่างที่ทุกคนรู้ตอนนี้เราก็เป็นนักศึกษาแพทย์คนหนึ่งนะคะ แล้วตอนนี้ก็อยู่ปีหนึ่งเรียนออนไลน์ที่บ้านด้วย วันนี้ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่าเออเป็นนักเรียนแพทย์ปีหนึ่งเนี่ยเขาเรียนอะไรกันบ้าง เพราะว่าจริงๆตอนที่ได้เรียนจริงๆอ่ะก็แอบตกใจเหมือนกันว่าเฮ้ยนี่มันเป็นวิชาของนักศึกษาแพทย์จริงหรอ ก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าการเรียนแพทย์ปีหนึ่งเนี่ยเราจะไม่ได้เรียนเหมือนกับคนเป็นแพทย์ขนาดนั้นนะทุกคน เหมือนกับตอนปีหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นวิชาแบบพื้นฐานทั่วๆไป จริงๆเราเรียนเหมือนนักเรียนคณะวิทยาศาสตร์ทั่วไปเลยด้วยซ้ำนะคะ ถ้าเกิดทุกคนได้ฟังวิชาที่เราได้เรียนต่อไปทุกคนก็น่าจะเห็นภาพแบบเออมันไม่เหมือนวิชาของคนเป็นแพทย์เลย เพราะนี่เรียนเองก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเป็นแพทย์อยู่อะไรเงี้ย แต่ก็พอขึ้นปีสองไปก็เริ่มเห็นพี่ๆเขาก็เรียนอะไรที่เป็นแบบเออมีความเป็นแพทย์มากขึ้นแล้วนะคะ ก็คิดว่าน่าจะได้เรียนเกี่ยวกับแพทย์ในช่วงปีสองเนาะ ปีนี้ก็จะเรียนเป็นวิชาทั่วๆไปก่อน รวมถึงมีวิชาของมหาลัยด้วย วิชาที่ขึ้นต้นด้วยรหัส เอส ดับเบิลยู ทุกตัวนะคะ คือเป็นวิชาของมหาลัย ก็คือเป็นวิชาบังคับเนาะ ที่นักศึกษาทุกคนต้องเรียนทั้งหมด ซึ่งในปีหนึ่งเทอมหนึ่งนี้นะคะ เราเรียนวิชา เอส ดับเบิลยู แล้ววิชาของมหาลัยอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรียนมากถึง ห้า ตัวด้วยกันทุกคน คือมันเยอะมากจริงๆ คือทุกวิชาเรียนรวมกันอะมี สิบ ตัวใช่ไหม เรียนวิชาของมหาลัยไปแล้ว ห้า ตัวนะคะ คือเยอะมาก แล้วมันยังไม่หมดด้วยนะ เดี๋ยวของเทอมหน้าก็ต้องมีเรียนอีกนะคะ ใช่ คือวิชามหาลัยเต็มไปหมดเลยนะคะ ในช่วงปีหนึ่ง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ก็ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าเป็นนักศึกษาแพทย์ปีหนึ่งเขาเรียนอะไรกันบ้างเนาะก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ และถ้าเกิดใครมีอะไรสงสัยเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้ก็คือตารางเรียนของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้ตรงนี้เลย อย่างที่ทุกคนเห็นเลยว่าเราจะเรียนกันวันละสองวิชา คือฟังดูเหมือนน้อยมากเลยนะวันละสองวิชา แต่ทุกคนต้องดูเวลาด้วยนะ ว่าเรียนกันแบบอื้อหือ คือวิชาหนึ่งอะเฉลี่ยไปเลยนะคะ ว่าเรียนประมาณสามชั่วโมงได้ คือมันเยอะมากจริงๆ คือเอาจริงๆตอนที่เราเรียนออนไลน์ตรงเนี้ยไม่รู้ว่าเกี่ยวกับการเรียนออนไลน์ด้วยหรือเปล่านะ แต่เรารู้สึกว่าการเรียนแค่สองคาบเนี่ยมันเหนื่อยกว่าการเรียนแปดคาบสมัยตอนเรียนมัธยมอีกอะเออมันไม่รู้ว่าเกี่ยวกับออนไลน์ไหมนะ เพราะว่าตอนมัธยมอะเราไม่เคยมีโอกาสได้เรียนออนไลน์เลย นี่เป็นการเรียนออนไลน์ครั้งแรกในชีวิตเรา แล้วเราก็รู้สึกว่ามัน อือหือ มันมันเหนื่อยจริงนะ มันท้อจริงๆ คือไม่ได้ไม่ได้ล้อเล่น ไม่ได้ขี้เกียจ ไม่ได้อะไร แต่ว่าการเรียนออนไลน์มัน ทรมานจิตจริงๆ คือเข้าใจทุกๆคนมากๆ แล้วก็ขอให้ survive ให้ได้นะคะ ในสถานการณ์อย่างนี้ เราต้องมีชีวิตรอดต่อไปทุกคน ปึ๊บมาดูกันตั้งแต่วันจันทร์ดีกว่าค่ะ วันจันทร์วิชาแรกนะคะ คือวิชา เอส ดับเบิลยู หนึ่งสามสาม นั่นก็คือวิชาของมหาลัยนั่นเอง สำหรับวิชานี้เนี่ยก็คือวิชาพละศึกษาค่ะทุกคน เป็นหมอต้องเรียนพละนะคะ เวลาเรียนคือ แปดโมงครึ่งจริงๆ ไม่ติงนัง คือต้องตื่นเช้ามาเช็คชื่อ เปิดกล้องด้วย อยู่กับอาจารย์ แปดโมงครึ่งจริงๆเพราะงั้นเป็นวิชาที่ตื่นเช้ามาก คือเช้าวันจันทร์จะเป็นวันที่ตื่นเช้าที่สุดในบรรดาทุกๆวันนะคะ คือตื่นมาด้วยความแบบ จะหลับแล้ว เปิดกล้องมาเช็คชื่อแล้วก็นอนฟังอาจารย์ต่อ ซึ่งวิชาพละเนี่ยถามว่าเรียนอะไร พละนะคะจะแบ่งเป็นสองส่วนด้วยกัน วิชาแรกคือวิชาจ็อกกิ้ง การวิ่งจ็อกกิ้ง และวิชาที่สองคือวิชาฟิตเนสนั่นเองค่ะ สองวิชานี้ทุกคนจะต้องเรียนทั้งสองวิชาหมด แต่ว่าแบ่งกันเป็นสองเทอม สมมติว่าเทอมแรกเนี่ยเรียนจ็อกกิ้งไปแล้วใช่ไหม เทอมที่สองก็จะไปเรียนฟิตเนสแทนนั่นเอง อย่างเทอมนี้เราเรียนจ็อกกิ้งนะคะ เพราะงั้น เราก็ต้องจ็อกกิ้ง วิธีการเก็บคะแนนของวิชานี้เนี่ยก็คือไม่มีการเรียนในห้องเรียน คือตื่นเช้ามาเพื่อเช็คชื่อแล้วก็ bye bye จากอาจารย์ไป แต่ว่าการเก็บคะแนนของเขาเนี่ยจะเป็นการวิ่งค่ะทุกคน เราจะต้องเก็บชั่วโมงวิ่งให้ได้ครบ หนึ่งร้อย กิโล ภายใน หนึ่ง เทอมนี้ แล้วก็แบบ record ไว้ในแอปโทรศัพท์มือถือ แล้วก็ส่งเป็น report ให้อาจารย์ไป อันนี้คือวิธีการเก็บคะแนนของวิชาวิ่งค่ะ วิชาที่สองของวันจันทร์ช่วงบ่ายนะคะ จะเป็นวิชา เอ็ม ดี จี หนึ่งสองห้า วิชานี้เนี่ยเขามีชื่อวิชาเต็มๆว่า Doctor Who Create Innovation ก็คือแพทย์ผู้สร้างนวัตกรรมนะคะ ชื่อวิชาจะดูแบบยิ่งใหญ่มากๆ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันคือวิชาที่สอนเราเกี่ยวกับเรื่องการเป็นแพทย์ เหมือนกับว่าเขาจะมีอาจารย์ต่างๆ แต่ละคนแต่อาทิตย์ก็จะไม่เหมือนกันนะคะ มีอาจารย์หลายๆคนมาพูดให้เราฟังว่า เออ การเป็นแพทย์ในอนาคตเนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้าง ต้องมีการปรับตัวยังไงบ้าง อย่างเช่นที่ผ่านมานะคะ ก็เคยเรียนว่าการเป็นแพทย์เนี่ยเราควรใช้โซเชียลมีเดียยังไง ความเสี่ยงในการเป็นแพทย์มีอะไรบ้าง เรียนแพทย์จบไปแล้วเนี่ยเรามีทางเดินทางเลือกไหนต่อบ้าง ก็คือจะเป็นวิชาที่เตรียมความพร้อมสำหรับเด็กปีหนึ่งอย่างเราให้แบบเป็นแพทย์โดยสมบูรณ์เป็นแพทย์ที่ดีอะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้ก็คือเป็นวิชาของคณะแพทย์เราเองเลยนะคะ แล้วก็จบวันจันทร์แล้ว คือเรียนแค่นี้ พอขึ้นวันอังคารเนี่ยเราโชคดีนิดนึงว่าเราเริ่มเรียนตอนเก้าโมงครึ่งนะคะ คือแปดโมงครึ่งกับเก้าโมงครึ่งอะทุกคน ฟังดูเหมือนแบบใกล้กันแต่ความรู้สึกของคนตื่นนอนมันต่างกันมากเลยนะทุกคน วิชาแรกของวันอังคารนะคะ ก็คือเป็นวิชา เอส ดับเบิลยู ยู หนึ่งห้าหนึ่ง สำหรับวิชานี้เนี่ยจะเป็นวิชาที่เรียกว่า Gen Ed ชื่อเต็มๆของมันอะคือ General Education for Human Development มันคือวิชาพัฒนาความเป็นมนุษย์ในตัวคุณ จริงๆแล้วมันคือวิชาที่สอนเราเกี่ยวกับความรอบรู้การพัฒนาตัวเองเป็นคนที่เรียนรู้ตลอดชีวิตอะไรประมาณนี้ค่ะ ถึงตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจจุดประสงค์ของการเรียนเหมือนกันว่าแบบเป็นวิชาเกี่ยวกับอะไรเนาะ แต่ว่าสิ่งที่รู้คือเขาจะสอนเราว่าเราอ่ะจะมีวิธีการพัฒนาตัวเองในรูปแบบไหนบ้างโดยแต่ละสัปดาห์ก็จะมีคลิปมีเขาเรียกว่าประสบการณ์จากคนอื่นอะไรเงี้ย มันเล่าให้ฟังมาเปิดคลิปให้ดูแล้วให้เราแบบวิเคราะห์ว่าเราจะเอาวิธีการพัฒนาตัวเองแบบเนี้ยเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเราได้ยังไงบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน ก็คือเป็นวิชาของมหาลัยที่เขาบังคับให้เราเรียนนะคะ เป็นนักศึกษามศวคือต้องเรียนทุกคนนั่นเอง วิชาที่สองของวันอังคารนะคะ ก็คือ เอส ดับเบิลยู ยู หนึ่งสองหนึ่ง วิชานี้นะคะจะเป็นวิชาภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะซึ่งถ้าเกิดใครที่มีคะแนนพวกแบบ ไอเอล โทเฟล โทอิค อะไรเงี้ย ก็สามารถเอาไปยื่น exam ได้ ก็คือไม่ต้องเรียนได้ แต่ว่าทางนี้ก็คือไม่มีคะแนนนะคะ ก็เลยต้อง <laughs> ต้องเรียน วิชานี้เนี่ยจะเป็นวิชาก็คือภาษาอังกฤษทั่วไปเลย จะมีอาจารย์ที่เป็นอาจารย์ชาวจีนนะคะ เป็นอาจารย์คนจีนแต่ว่าสำเนียงอังกฤษดีมาก สิ่งที่เขาสอนก็คือเรื่องภาษาอังกฤษนั่นแหละ การใช้การพูดคุยอะไรเงี้ยอ่าแต่ด้วยอาจจะไม่ได้เรียนในห้องจริงๆ ก็เลยไม่ได้คุยกันมากขนาดนั้นอะไรอย่างงี้เนาะ ส่วนมากคือให้แบ่งกลุ่มแล้วก็ไปคุยกันในกลุ่ม ซึ่งในกลุ่มก็คือคุยภาษาไทยนั่นเองนะคะ แทบไม่ค่อยได้ใช้ภาษาอังกฤษเลยนั่นเอง ต่อมาวันพุธค่ะ วันพุธนะคะ ในตารางเขาอาจจะเริ่มตอนแปดโมงครึ่ง แต่ว่าอาจารย์เราเนี่ยนะคะ เป็นอาจารย์ที่ประเสริฐที่สุดในโลก ก็คือให้เริ่มตอนเก้าโมงครึ่งนะคะ สาธุขอบคุณค่ะ ซี เอช หนึ่งศูนย์หก คือวิชา Organic Chemistry ก็คือเป็นวิชาเขาเรียกว่าเคมีอินทรีย์อะถ้าเกิดเป็นเด็กมัธยมก็จะรู้จักกันในนามของเคมีอินทรีย์ ซึ่งเรียนเหมือนตอนมปลายเลยค่ะ เป็นเคมีอินทรีย์นั่นแหละ บทที่เราเรียนตอนมหกสักเทอมหนึ่งอะเนาะ แต่ว่าในมหาลัยนะคะ ลึกมาก ลึกแบบลึกสุดใจขาดดิ้น คือเนื้อหามันเยอะมาก แล้วก็ลึกมาก คือเรียนทีนึงสมองไหลไปกับสายน้ำเลย ยากมาก คือทางเนี้ยไม่ชอบเคมีอยู่แล้ว แล้วก็ไอ้บทเคมีอินทรีย์เนี่ยเป็นบทที่เกลียดที่สุดในเคมี แล้วก็สวัสดีค่ะ ต้องมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งวิชานี้นะคะ อาจารย์ไม่ได้สอนสดในคาบเรียน แต่ว่าอาจารย์อาจจะส่งคลิปมาให้เราดู ในแต่ละสัปดาห์เนี่ยอาจารย์ก็จะส่งคลิปมาให้เราใช่ไหม แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเรามีคำถามสงสัยอะไรอะเราก็เก็บมาถามในคาบวันนี้ได้ คือช่วงเก้าโมงครึ่งถึงเที่ยงกว่าๆเนี่ย ก็คือจะเป็นช่วง คิว แอนด์ เอ ถามตอบว่าคลิปที่อาจารย์ส่งมาให้อะเราสงสัยตรงไหนบ้าง อาจารย์ก็จะอธิบายให้ฟัง คือจะบอกว่าเคมีอินทรีย์ตอนมหกอะกลายเป็นแบบ เด็กน้อยไปเลยนะคะ เมื่อเทียบกับตอนนี้ คือตอนนี้จะจะตายแล้วค่ะ พอวันพุธคาบบ่ายนะคะ จะเป็น บี ไอ หนึ่งศูนย์สาม บี ไอ หนึ่งศูนย์สาม เนี่ยก็คือ Biology นั่นเอง หรือว่าชีววิทยานะคะ ใช่ เนื้อหาเยอะเหมือนกัน จะบอกว่าทั้งเคมีแล้วก็ชีวะเป็นสองวิชาที่เนื้อหามันอัดมากๆ แบบอัดแน่นมากๆ เป็นสองวิชาที่มีเนื้อหาที่สุดในบรรดาทุกวิชาที่เรียนอะแต่ว่า <laughs> เขาเอามาวางต่อกันนะคะ คือวันพุธจะเป็นวันที่นักศึกษาแพทย์อย่างพวกเรานี้จะตายกันหมดนะคะ เครียดมาก แล้วก็เนื้อหาเยอะมากๆเลย Biology เนี่ยก็จะเรียนเกี่ยวกับชีวะมปลายแหละ คือเหมือนชีวะมปลายนะ แต่ว่ามีอะไรเพิ่มเข้ามาเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย แต่สิ่งที่แตกต่างจากชีวะมปลายก็คือวิชานี้นะคะ เราจะเอาชีวะที่เรียนมปลายทุกบทเนี่ยค่ะมายัดลงไปตรงนี้ ใช่ ล่าสุดคือเรียนเรื่องเซลล์ เรียนเรื่องชีวโมเลกุล เรียนเรื่องการสังเคราะห์แสง การ cellular respiration แล้วก็กำลังจะขึ้นเรื่องพันธุศาสตร์ ใน เวลาไม่ถึงเดือน <laughs> อยากจะร้องไห้แต่ว่าเป็นเรื่องจริง ใช่ ในเวลาแบบไม่ถึงเดือนเนี่ย เรากำลังจะเรียนไปครึ่งหนึ่งของวิชาชีวะที่เคยเรียนกันตอนมปลายแล้วค่ะทุกคน เนื้อหามันจะค่อนข้างอัดแน่นมาก และอาจารย์สอนเร็วมาก เป็นวิชาที่เลคเชอร์กันมือหงิกนะคะ สำหรับวันพฤหัสนะคะ ก็เริ่มเรียนกันตอนเก้าโมงครึ่งเนาะวิชาที่เรียนวันพฤหัสเนี่ยคือวิชา เอส ดับเบิลยู หนึ่งสี่หนึ่ง วิชาเนี้ยมีชื่อวิชาว่า Life in a Digital World นะคะ ก็คือเป็นชีวิตในยุคดิจิตอลอะไรประมาณเนี้ย วิชานี้เขาจะพูดถึงเรื่องการใช้ สื่อการใช้เทคโนโลยี การใช้สื่อดิจิทัลต่างๆ ให้เกิดประโยชน์แล้วก็ถูกต้อง ก็คือจะสอนเรื่องพวกกฎหมาย พวกการใช้งาน พวกการเขียนบรรณานุกรม เขียนอ้างอิงอะไรประมาณนี้ค่ะ เป็นการใช้สื่อทุกคนต้องเรียนหมดนะคะ แล้วก็มาตอนบ่ายของวันพฤหัส ตอนบ่ายเนี่ยก็เรียนวิชามหาลัยเหมือนกัน คืออย่างที่บอกนะคะ วิชามหาลัยเยอะมาก ก็คือ เอส ดับเบิลยู ยู สามหกหนึ่ง วิชานี้เนี่ยมีชื่อสั้นๆว่าวิชาคนดีค่ะทุกคนนะเราเชื่อว่าทุกมหาลัยต้องมีหมด เพราะตอนที่เราเรียนมทอะค่ะ ก็มีวิชานี้เหมือนกัน วิชาคนดี วิชาเพื่อสังคมอะไรอย่างนี้เนาะ วิชานี้เนี่ยมีชื่อว่า เอส ดับเบิลยู for Communities ก็คือเป็นเพื่อสังคมอะคือโปรเจกต์หลักๆใหญ่ๆเลยก็คือเราต้องไปทำความดีเพื่อสังคม สร้างโปรเจกต์อะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อพัฒนาชุมชนต่อไปอะไรประมาณนี้ค่ะพอมาวันศุกร์นะคะ ก็คือเริ่มเรียนเก้าโมงครึ่งเหมือนกัน เป็นวิชาฟิสิกส์เนาะ พี วาย หนึ่งศูนย์ห้า ฟิสิกส์เนี่ยจะเหมือนกับเคมีเลย ก็คืออาจารย์จะส่งคลิปมาให้ในแต่ละสัปดาห์ แล้วก็พอถึงเวลาในคาบก็คือมา คิว แอนด์ เอ ถามกัน ซึ่งจริงๆเราชอบอะไรอย่างงี้มากเลย คือรู้สึกว่าเวลาที่เราดูคลิปมีคลิปเนี่ย เราสามารถที่จะแบบกอให้มันเร็วขึ้น กอให้มันช้าลง กอไปกอกลับได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าถ้าเกิดอาจารย์สอนสดในห้องอ่ะ คือถ้าไม่ทันอ่ะ คือมันเลยไปแล้ว เลยไปเลย ไม่มีการหวนกลับมาอีกแล้วอะไรเงี้ย เออ ก็เลยแบบต้องเร่ง speed นึง แต่ถ้าเกิดเราดูเป็นคลิปอ่ะ เราสามารถที่จะแบบ manage ตัวเองได้ว่าเราจะย้อนไปย้อนกลับขอ pause ไว้จดก่อนอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วก็สงสัยอะไรก็ไปถามในคาบเนาะ การที่อาจารย์ส่งคลิปมาให้อ่ะ เป็นการเรียนที่มีประสิทธิภาพมากๆสำหรับเราอ่ะ เราชอบอะไรอย่างงี้มากๆ แต่ว่าก็มีแค่สองวิชานะคะ ที่เรียนผ่านคลิปที่เหลือเรียนสดหมดเลย ที่ช่วงบ่ายของวันศุกร์เนี่ยเรียนค่อนข้างสายหน่อยก็คือเริ่มตอนบ่ายสามครึ่งเนี่ยก็เพราะว่ามันเป็นช่วงของวิชาเลือกค่ะทุกคน คณะเราเนี่ยนะคะจะมีวิชาเลือกทั้งหมดสามตัวด้วยกัน วิชาแรกคือวิชาเกี่ยวกับยาค่ะ เป็น medicine ต่างๆ วิชาที่สองคือเป็นวิชาพละ มันไม่เรียกว่าพละ เขาเรียกว่าวิชาอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าเกี่ยวกับการออกกำลังกายนี่แหละ และวิชาสุดท้ายคือวิชาจิตวิทยานั่นเองค่ะ เป็นวิชาเลือกที่แบบนักศึกษาสามารถเลือกเรียนอะไรก็ได้ ซึ่งทางเราเลือกเรียนจิตวิทยานะคะ ใช่ เป็น พี จี สองสองสี่ เขามีชื่อวิชาว่า Psychology of Socio-Cultural Diversity นะคะ ก็คือเป็นจิตวิทยาของความหลากหลายทางสังคมอะไรประมาณนี้ สิ่งที่เราเรียนกันในคาบนี้เนี่ย ส่วนมากจะไม่ค่อยได้เรียนเป็นแบบเป็นเนื้อหา แต่ว่าจะเป็นการ discuss กันระหว่างอาจารย์แล้วก็นักศึกษาว่า เออ ในสังคมเราอ่ะมันมีความหลากหลายในแบบไหนบ้าง ในแง่ความคิด ในแง่แบบชาติพันธุ์ภาษาอะไรเงี้ย ก็คือจะคุยกันแบบภาพรวมแล้วก็มาถกเถียงกันมากกว่าว่าแต่ละคนมีความเห็นยังไง ซึ่งคาบนี้นะคะ ในตารางบอกว่าเลิกเรียนทุ่มยี่สิบใช่ไหม แต่ว่าจริงๆตารางเขียนผิดนะคะ <laughs> คือเราเลิกเรียนแค่หกโมงยี่สิบเท่านั้นเอง ไม่ไปไม่ถึงทุ่มนะ ไม่ได้ดึกขนาดนั้น และนี่ก็คือทั้งหมดที่นักศึกษาแพทย์ปีหนึ่งเทอมหนึ่งคนนี้ได้เรียนนั่นเองค่ะ คือมันดูแบบอย่างที่บอกนะว่ามันก็ดูไม่ได้เยอะมาก แต่จริงๆแล้วมันเยอะนะคะทุกคน <laughs> คือเรียนเหนื่อยมาก แล้วก็คิดว่าในอนาคตต่อไปอ่ะ เหนื่อยกว่านี้อีกแน่ๆ ไม่เหลือ <laughs> น่าจะหนักหนากว่านี้นะคะทุกคน อ่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนได้พอมองเห็นภาพการเข้ามาเรียนในปีหนึ่งของเรานะคะ ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย